สวัสดีครับผมทุกคน ที่นี่คือรัฐกะเหรี่ยงประเทศพม่านะครับทุกคน บรรยากาศเช้าๆ ประมาณตอนนี้ก็ 6 โมงนะ 6 โมงดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วดูสินู่น คนสุดสูงมาก เขาบอกให้ผมมาหาผัก ต้มอยู่ไหน ฮะ อ๋อเนาะ ได้ได้ มันรีอยู่เลย มันรีกอมบื้อนะ เราจะไปดูเขาเกี่ยวข้าว ที่นี่เกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จนะฮะ ที่นี่เขายังเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จเลย เพราะว่าปีนี้น้ำท่วมหลายรอบ ข้าวเสีย มันก็ต้องปลูกใหม่ใช่ไหมฮะ อ๋อ ทางเราคุยกันต่อ โอ้โห เขาทำงานจะขาย บุ้งไม่บา แล้วซากี่มาเนี่ย เออ เก๋ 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 เก๋ไหม เออ ทางไหม ผมไม่ทางอะไร มาเพื่อนมาทางเนาะ อุตส่าห์ อุตส่าห์ ฉันเกลียดเลย ข้าวอะไรเนี่ย ข้าวอะไร ข้าวหอมมะลิ น่าจะปลูกข้าวหอมมะลิเนาะ ที่นี่น่าจะปลูกข้าวหอมมะลิ คือเรากลับมาในช่วงที่เดือน 11 เนาะ เดือนพฤศจิกายน ที่นี่เขาเรียกว่ายังไม่แห้งแล้งทีเดียว ถ้าเกิดเป็นเดือนมกรากุมภาเนี่ยถือว่าแห้งแล้งแล้วตอนนี้ ที่นี่กลับมาเดือน 11 พฤศจิกายนถือว่ายังเขียวอยู่นะ ดูสิ ยังดูเป็นป่าอยู่นะ หาผักอะไรก็ไม่มีผักอะไรเลย เนี่ยเหรอ ต้มเนี่ยเหรอ นี่ต้มอะไรเนี่ย ผัดอะไร ดูเนี่ยนะทุกคน มันคือผักอะไรอะ ขมๆ หรือเปล่า ผมจอดรถทิ้งไว้ครั้งเนี้ยเป็น 10 ปีแล้วนะ ผมมาสตาร์ทใหม่ก็ยังติดอยู่นะดู แต่ว่าเริ่มเป็นสนิมแล้วล่ะเนี่ย จอดทิ้งไว้ไม่มีใครใช้เลยนะ เป็น 10 ปีแล้วอะ จอดทิ้งไว้ในบ้านเนี่ยไม่มีใครใช้เลย พอมาสตาร์ทใหม่มันก็ยังติดอยู่ ใช้ได้ปกติดี ซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่ ซื้อมาหมื่นกว่าบาทมั้ง ซื้อมา 12,000 15,000 16,000 แต่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ถือว่าโอเคอะ กลับมาก็ยังมีรถใช้อยู่นะ ไปอีกแล้ว วันนี้เราเข้าในเมือง วันนี้เราจะไปเมืองหลวงรัฐกะเหรี่ยงนะทุกคน มาจากเมืองมัลยา แต่ว่าก็ใกล้ถึงแล้วนะ มองแล้วเหรอ มองรถแล้วเหรอ ที่เมืองผ่านนะทุกคน โอ้ ขายผลไม้ เขาจะมาซื้อเสื้อผ้านะทุกคนคือแบบว่าห้างเล็กๆนะไม่ใช่ห้างใหญ่ ขายเสื้อผ้าโดยเฉพาะ เนาะ โอ้ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้า นะทุกคนโอ้ชุดกะเหรี่ยง ชุดกะเหรี่ยงนะ ชุดกะเหรี่ยงเหรอ เยอะมากข้างบนก็มี ที่นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้าโดยเฉพาะเลยนะ ดูนะทุกคนชุด นี่เหมือนชุดที่เขาไปถวายนางไม้ตามต้นไม้ต่างๆมากกว่าผมว่านะดู ใส่ได้จริงหรือเปล่าเนี่ย นี่ชุดนางไม้ <laughs> ชุดนางไม้แต่ว่าเขาใส่จริงนะนี่ ดูเดี๋ยวชุด คือ แต่ว่าผมหากินน้ำเครื่องดื่มเย็นๆสักขวดหนึ่งยังไม่มีเลย นะครับทุกคน อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว อ๋อครบ ครับ เจอยัง เจอยังจะบูบแล้ว ฮะ เจอยัง โคตรบูละโคตรบูละ ฮะ โคตรบูละ ซื้อเลย
เนี่ยคันนี้ล่ะ
1,200 1,200ก็คือ10 กว่าบาทนะ คนละ10 กว่าบาท1,200 จัด แต่ไม่รู้ว่าคดของไทยหรือของไทยไม่รู้นะ ขนมปัง ขนมปัง ราคาอะไรเจ้า แต่ทอง น่าทอง ขนมปังอันละ2,000 จ๊า2,000 จ๊าก็14 บาทอันนี้14 บาท ร้านขาย ของสอของสอ ทั้งละของวันละเสริม อ่าน เสาที่นู่นเสา มุสลิม เจอถนน เจอก้อนหินก้อนใหญ่ๆตอนนี้ยางลบร่วงแล้วครับทุกคน ยางลบร่วงแล้วดูสิเดี๋ยว โอ้นี่สภาพรถเรา อันนี้ เรามาเที่ยวตลาดกลางคืนพม่าครับทุกคนที่เมือง หลวงของรัฐกะเหรี่ยงฮะเมืองพระอันฮะเมืองพระอันฮะ
你我你呀？
โอ้นี้โอ้นี้
我你打开来。
ตลาดกลางคืน ก็คงแนวตลาด ขายของกินส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะ ข้าวหลามพม่า ข้าวหลามพม่า ฮะไปแล้วเดี๋ยว อู้ขนม โอ้ ซูชิก็มีนะซูชิก็มีทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเหมือนที่โน่นหรือเปล่าดูหน้าตาคล้ายๆกันหมด สารพัดมันจะจ้อ จิ้งหรีดทอดฮะ วัดเดอร์ไซ วัดเดอร์ไซใช่ไหมหรอ อันนี้อะไรไม่รู้คนเยอะมากเลย ลูกค้าเยอะมาก น้ำมันอยู่อ่ะฮะ น้ำมันอยู่อ่ะน้ำมันอยู่ เราไม่ใช่น้ำมันซาไหนพี่ไอ้ ฮะ พี่ไอ้ละคอยซาอะไรพี่ไอ้ ละคอยสาวเหรอไปด้วย เรามันเลยมา แม่จะกินน้ำหวานสักแก้วนึงยังหาน้ำไม่เจอเลย นะ ซื้อกินน้ำอ้อยกันดีกว่า ตะค่อยใจเย็นตะค่อยหรอ นักค่อยอยู่ไหม นักค่อยเอาเลย ซื้อกินน้ำอ้อยพม่าหน่อยนะ อีที่คือ น่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของที่เมืองกะเหรี่ยง เมืองพระอ่างของพม่านะรัฐกะเหรี่ยงพม่า โอ้ย ฮะ เยี่ยมอองละค่อยของค่อยมันหนักแล้วเหรอ เออ โอ้ยละค่อยละ มาหรอ เออ
你มีอ่ะ มีเขาได้
แก้วละ 1,500 จับ อร่อยใส่น้ำมะนาวด้วยรู้สึกว่ามันจะใส่น้ำมะนาวด้วย อันนี้ร้านกะเหรี่ยงนะฮะ กะยิงอโมเลกะยิงอโมเล
เอาคุยกันแหละถูกป่ะ
และมีอะไรละใบน้อยอ่ะ
ไปได้ค่ะคุยยากูมา
อ๋อ กุ้งนี่คือกินกับข้าวนะมื้อหนึ่ง
งาน โย
ราข้าว
มาคว้าผ่านดู
ตัวหนึ่งก็10,000นะฮะ10,000ก็มา70กว่าบาทนะฮะ คิดอีกเงิน70-80 บาทจานหนึ่ง เดืออ๋อนี่คือลูกมันเดือ มันเดือกินกับข้าวนะ
เอาคือบุ
กินหมูแล้วกัน ไม่รู้จะกินอะไรดีกินหมูแล้วกัน แต่ว่ากับข้าวให้ฟรีนะทุกคนนะ กับข้าวให้ฟรีเลยนะทุกคน ไม่รู้มีน้ำพริกมีอะไรเต็มไปหมดเลย
สมัยนั้นเราบ้านซาแม็กลิซาแวจอแม่จอประสงค์เขาที่ไปมาเราเว้นนี่ชิง
อร่อย
โยกเอา จนนั่นแหละทิ้งโทษตาเราคือคนเดียว
โอ้ยมั้ง โอ้ยอ่ะ
นี่อาหมูคือถ้าจัดเลยนะ
ไอ้น่าดี
ไอ้ยาก็การอย่างเงี้ยมา
อันนี้คือ หมูกับข้าวจานหนึ่งเนาะกับข้าวจานหนึ่งนะ กับข้าวอีกจานหนึ่ง7,000 จับ7,000 จับนี่คือ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ไปกินได้เอาไปเลย
คิดเป็นเงินไทยมา50 กว่าบาท
ใต้ของ
50-60 บาทนะ กุ้งตัวใหญ่ๆนี้กับข้าวจานหนึ่งฮะหนึ่งตัวนะ10,000 จับ10,000 จับก็เท่านี้ก็ประมาณ80 บาทไทยนะ80 บาท
นี่ไรป่วยละป่วยละเหมือนเราเขามา
แม่ค้าพูดไทยได้นะแม่ค้าเรียกนอนนครเสีย
แม่ค้าอยู่ตั้งแต่เด็กๆแม่ไว้แล้วพอแล้ว
อ๋อแม่ ค้าเคยไปอยู่ที่เมืองไทยนะทุกคน
อยู่ที่เมืองไทยนี่อายุ43 44เลยค่ะจ้าอายุ28 29มาหากันทันนะ
อ๋อ เละนอนแล้วเขานำมาอ่านทางไหนนะเอาแกงเสีย
ถางก็คนทางก็เข้าปีแม่ค้าได้ใช้ได้ปีอะไรก็ได้
เขา
คนไทยคนจีนคนลาวเขาเนี่ย
เคยไปทำงานที่เมืองไทยแล้วก็ทำกับข้าวมาก่อนแล้วมาเปิดร้านที่นี่ แม่ค้าพูดไทยได้
อะไรก็ได้ทำได้
ดู ที่นี่
ฟังตัวใจ
นั่งกินข้าวมันเรียกมาขอกินมาขออะไรเหมือน รู้สึกเซ็งมากเลย ให้ไปแล้วนะให้ไปแล้วมันจะมาอีกนะเนี่ย เดี๋ยวจ้ะเราทำเป็นซาลาดกิน ช่วย ผลไม้เชื่อม ผลไม้เชื่อมนี่ก็เป็นลูกชูอะไรพวกของหวานนะทุกคน โอเคเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคน นะฮะ วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันนะครับทุกคน เดินทางไปยังลบล่วง นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่องของผมด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ